Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูน้องเฮงนะครับสุนัขพันธุ์บางแก้วนะครับสุนัขพันธุ์บางแก้วหลาย ๆ ตัวนะครับเกือบ 90% เนี่ยส่วนมากนะครับจะน่ารักแล้วก็เริ่มข่มเจ้าของทีละเล็กทีละเล็กทุกวันนะครับจนกระทั่งเริ่มดุนะครับถ้าเรามีเลี้ยงสุนัขบางแก้วนะครับผมแนะนำว่าให้บังคับเขาบ้างใช่ไหมลูกบังคับเขาบ้างสอนเขาบ้างนะครับอย่าปล่อยเขาเฝ้าบ้าน เพราะว่าเราจะซื้อมาเฝ้าบ้าน แล้วพอมันดุเกินไปมันไล่กัดคนในบ้านนะครับจะเกิดปัญหาแล้วแก้ยากนะครับ โอเค เราไปดูน้องเฮงกันว่าเราจะทำยังไงให้น้องเฮงนะครับ ยอมเจ้าของนะครับ
อ่ะลองดูไปเลยครับ ไปเลย รอบนี้หยุดก่อนนะครับ แล้วหยุดสวยๆนะ หยุดสวยๆเลย ไม่ล้ำหน้าอยู่ซ้ายมือนะ คราวนี้มันจะหันฝั่งไหนช่างเขานะครับ เวลาเขายอมเราเนี่ยเขาจะหันมาทางเราเอง มันก็เป็นการบอกอย่างหนึ่งว่า ตอนนี้เจ้าเฮงอ่ะเขายอมรับถึงเลเวลไหน สังเกตนะครับ เวลาที่เขาหันเนี่ยเขาหันเหมือนแบบฝั่งตรงข้ามเราเลย ข้างหลังตอนนี้ไม่มีใคร แล้วดูปลายหางนะครับ เห็นไหมชี้ลงคิด แต่โคนหางอ่ะยังกระดกหน่อยๆห้องยามอยู่ไม่เป็นไร สิ่งที่เราต้องการคือเขาต้อง contact ดึงดึงนิดนึงนิดนึงมันไปหลบหลังแล้วอ่ะอีกนิดนึงนะครับ คุณหนึ่งผมอยากให้อยู่ตรงนี้นะ ไม่หลบหลังด้วยนะ อยู่สวยๆนะครับ หลังเส้นเลย ยืนหลังเส้นเลยก็ได้คุณหนึ่ง เดี๋ยวเรารอ1 นาทีนะครับ ถ้า1 นาทีเขาไม่ยอมนั่งไม่ยอมหมอบ เราจะ ซ้ำอีกอย่างนี้อีก3 รอบ eye contact มาแล้วแอบมองหน้าคุณละ หางมันยังคิดอยู่นะ แต่มันคิดไม่เต็มเพราะปลายหางมันกระดกนิดนึง แต่ไม่ได้โบกขึ้นฟ้าอย่างนี้ละ นะครับ เดี๋ยวรอนิดนึง เริ่มนิ่งอะครับแสดงว่าเขาเริ่มรู้แล้วว่าเวลาอยู่ในสายจูงคุณหนึ่งให้เขาอยู่แค่ตรงไหน แต่บางทีเขาอาจจะเดินเดินปุ๊บเราก็ปฏิเสธเขาใช่ปฏิเสธเลย ด้วยธรรมชาติของพวกที่แบบชอบให้นำอะนะครับเขาจะแอบมายืนข้างหน้าเราเสมอ ถ้าเราขัดกับธรรมชาติเขาได้อะเขาจะรู้เลยว่าเราไม่ยอมเนี่ยนั่งละย่อน เห็นไหม นั่งแล้วแต่หูไม่สวย แล้วสังเกตนะ ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เราทำหนักเกินไปนะเขาจะไม่มองแต่เกี้ยจะเห็นว่าเขามองหน้าเป็นเราเป็นระยะระยะเห็นปะนั่งเสร็จแล้วเกาเละเทะเลยทั้งที่ตะเกียบมาไม่เกาเลยถูกปะอันนี้คือเครียด อันนี้แสดงว่าเราทำโดนจุด
ฝึกบ้างเริ่มมีการยอมบ้างนะครับ เราจะให้น้องเฮงนะครับ ลดการป้องกันเองนะครับ เพื่อให้เจ้าของนะครับ รับรู้ว่ากริยาท่าทางตัวนี้เจ้าของเขาเอาอยู่นะครับ
กับระยะทางครับที่กำลังพอดี3 รอบพอเนาะอันรอบนี้หยุดนะสวยๆไม่ล้ำหน้าอยู่ซ้ายมือนะ ถ้ามันจะนั่งหรือหมอบเห็นปะนั่งเลยเห็นปะ ยอมรับเร็วมันจะนั่งมันเอง คราวนี้เราจะเล่นกับหัวสมองมันครับ เราจะไม่บังคับเลี้ยงหมา เราต้องการโยนภาระบางส่วน ให้เขาแบบโฟกัสกูบ้าง ไม่ใช่แบบไปไหนกับมึงแล้วก็ต้องคุยคอยสั่งมึงอย่างเดียวนะครับพอเขาเริ่มรู้เนี่ยเห็นปะเขาจะนั่งแล้วเรียบร้อย แล้วเขาจะแอบมอง เห็นไหมและไม่มีการเกาเกามันจะมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับจังหวะ moment นั้นน่ะเขารู้สึกเครียดขนาดไหนนะครับ เนี่ยรถผ่านรถผ่านลองดูนะเนี่ยเขานั่งอยู่นะเห็นไหมมองแต่ไม่ลุกยืนละเนี่ยมองหน้าคุณละ
อยู่บ้าน ใบไม้ปลิวยังมองเลยพี่
มองใช่ไหม
ใครผ่านเด็กน้อยจักรยานเอา
อันนี้นี่จักรยานเนี่ยจะดูว่าจักรยานเขาลุกไหม ไม่แคร์ด้วยเห็นปะคือน้องหมาครับเวลามันคิดอ่ะมันจะคิดว่ามันสนใจอะไรมากกว่ากันถ้ามันสนใจเรามากกว่ามันแค่มองแบบอ้อเออแล้วไปแล้ว มองกลับมามองที่เบสก็คือตัวเราคราวนี้อย่างเงี้ยครับมันจะแสดงออกเลยว่าเราตอนนี้นะเรา control ไอ้เฮงได้เพราะเราอ่ะไม่ได้ตีมันให้มันกลัวนะแต่เราทำให้มันเชื่อว่าฉันเนี่ยนำแกได้ เมื่อกี้เราเดินกันอะรวมกันจริงๆเห็นไหมนั่งแล้วเรา defend รวมกันจริงๆอะรวมระยะทางตั้งแต่เราเดินฝึกนะครับไม่ผมเชื่อว่าไม่ถึง100 เมตรอะ50 เมตรยังไม่ถึงเลยเดินกระยิกกระยิกกระยิกแต่ถ้าโดนจุดปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับน้องหมาใช้สมองมันจะเหนื่อยมันจะเครียดอันนั้นอะถือว่าน้องหมาเขายอมรับ ดีกว่าแบบไปนั่งกดทั้งวันอะหรือนั่งสั่งทั้งวันนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองงี้นะถ้าสมมติว่าเขารู้สึกปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะเดินรอบตัวคุณหนึ่ง ถ้าเขาไม่ลุกเลยแสดงว่าโอ้โหแม่งดีว่ะมีสิทธิ์ไม่ลุกแสดงว่าเขายอมคุณหนึ่งเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณหนึ่งก็ปลอดภัยต่อให้ผมทำอะไรอ่ะเขาจะรู้สึกไม่ใช่หน้าที่ของเขา มีขยับแต่ไม่ลุกสงสัยแต่ไม่ลุกลองจับอีกทีก็ได้ เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มีการแบบหนีอะไรครับคือเราจับเราจะรู้ feel มาเลยอะ ถ้าไม่มีความสุขอะ แสดงว่าเราอยู่เหนือมาแล้วเนี่ยยิ้มใส่กล้องเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มันจะไม่งับแขน พูดง่ายคือมันไม่ทำท่ารำคาญอะ
ไปนะครับว่าเจ้าของนะครับสามารถจับเนื้อจับตัวได้ ถ้าน้องหมาเขายอมนะครับเขาจะยอมให้เราจับอยู่แล้วครับ โดยที่ไม่ปฏิเสธนะครับ ครั้งหน้าเรามีคลิปตัวไหนสุนัขพันธุ์อะไรเราติดตามชมพร้อมกันนะครับ
ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งข้างๆนี้นะครับเพื่อได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครครับผมกับน้องไนท์ต้องไปก่อนแล้วสวัสดีครับ ทุจ้าสวัสดีค่ะ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?